สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับเดี๋ยววันนี้มิยาบิจะพาทุกคนไปจับ Apex Carno นะครับที่เราเห็นกันเมื่อวานนะพาหนะที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้นี่แหละไปลุยกันเลยดีกว่าครับ คิดว่าระหว่างทางนี่คงไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วล่ะ หลายคนก็ยังชอบในแรปเตอร์ตัวนี้มากนะครับพอดีเมื่อวานผมติดงานก็เลยลง สั้นไปหน่อยนะครับวันนี้จะยาวครับ คลิปในวันนี้จะไม่ต่ำกว่า20นาทีแน่นอน ลุยกันยาวๆ คาโน่เหรอ คาโน่มาดิโอ้โหกระจอกมาก เลเวล8เองตัวเมื่อกี้ เฮ้ย Alpha Raptor เว้ยเอาดิมาดิอยากเจออยู่พอดีเลยมาเข้ามา กูอยากเจอมึงอยู่พอดีเลย Alpha Raptor ตายไปดิเรียบร้อย ดอก อุ้ยได้เนื้อน่องมาเต็มเลยครับผม ตายหมดตายหมด มีใครสู้เราได้กระจอกมาก นี่ทีเดียวครับผมจอด ด้านนู้นมีทีเล็ก สีน้ำตาลหรือสีส้มวะ มันคือพันธุ์อะไรวะเนี่ย เฮ้ยลายมันแปลกๆว่ะเดี๋ยว ต้องส่องทางไกลดูก่อน พอดีว่าวันนี้ที่ผมจะไปจับนะครับผมจะใช้ electronic pod อ้าวตายหาแล้วกูยังไม่ทันดูเลยโดนพาราเซอร์กระทืบ โอ้พาราเซอร์ตัวนี้มีเจ้าของนะครับ โดนพาราเซอร์กระทืบ2ทีตายเลยจอดไปเลย โอ้โห มาหา Apex Carno สรุปว่าเจอ น่าจะเป็น Apex T-Rex อะครับ2ตัวเลย เดี๋ยวดูกันดีกว่า แต่อุปกรณ์ที่เตรียมมามันไม่พอที่จะจับมันนะดิ Apex T-Rex นะครับเลเวล348กับเลเวล148นะครับมี2ตัว โอ้โห เอาไงดีอะ เยอะแยะมากมายเลยครับผม คือถ้าเราจะจับเราก็จับได้แค่ตัวเดียวอะทำไมกูจะมาจับคาโน่ทำไมกูต้องมาเจอ Apex T-Rex ด้วยวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว คือมันผิดแผนไปนิดนึงอะ เมื่อวานเราเจอ Apex Carno บริเวณนี้แหละครับ สงสัยต้องจับ Apex T-Rex แทนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอวางแผนแป๊บไม่รู้ว่าจะสู้มันยังไงดี มันมี2ตัว ยังไงถ้าจับก็ต้องฆ่ามันตัวหนึ่งแล้วก็ เหลือไว้ตัวหนึ่ง เมื่อเช้าผมวิ่งมาผมยังเห็นอยู่เลยนะตัวสีฟ้าหายไปแล้วครับสงสัยจะโดนไอ Apex 2ตัวเมื่อกี้กินไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเอา Apex T-Rex ก็ได้ ไปไหนแล้วเอ่ย แต่ว่าจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด มีสีน้ำเงิน แค่สีน้ำเงินดิสีฟ้ากับสีเขียว ดูก่อนตัวไหนเลเวลเยอะเอาตัวเลเวลเยอะแล้วกัน เอาตัวสีฟ้านะครับตัวสีเขียวเราฆ่าทิ้ง โอเค โอ้ยหล่นเดี๋ยวผมจะวางกับดักเอาไว้ ทางด้านนี้ หลายๆอันเลย เฮ้ยเสือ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  เดี๋ยวจัดการเสือก่อนจัดการเสือก่อน อู้ ตายตายอย่าเสือกเสืออย่าเสือก เสืออย่าเสือกวันนี้เรามาจับตัวใหญ่เสืออย่ายุ่ง อย่ายุ่งเด็ดขาดเลย เดี๋ยวต้องกำจัดนกด้วย จับได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอไหมอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาเนี่ย raptor เราปลอดภัยไหมโอเค โอเคแล้วครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ไดโนเสาร์ที่เกะกะบริเวณนี้ก่อนครับ เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย raptor โอ้ยตัวนี้อึดว่ะ Apex เปล่ามึงนี่ Apex จริงด้วยเลเวล440ว่าแล้วว่าทำไมทีเดียวไม่ตาย อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับเดี๋ยวจะยิงตัวสีเขียวก่อนเพราะเราจะเอาตัวสีฟ้า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมเปลี่ยนเป็นลูกปืนนี่หว่าเดี๋ยว ลืมครับลืม ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ขออภัย ไม่เป็นไรเอาใหม่ reload ลูกกระสุนใหม่ เราจะไปล่อตัวสีฟ้าแล้วเราจะฆ่าตัวสีเขียว เดี๋ยวผมวิ่งไปล่อกันครับ นี่ มาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งไวมากวิ่งไวมาก โอ้ยติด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 วิ่งไวมากครับ เดี๋ยว มาตรงกับดักนี้มาตรงกับดักนี้ สีฟ้ามาแล้วโอเค ติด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  ติดยังติดยัง โอ้ยทำไมไม่ติดวะ ชิบหายแล้วถ้ามึงไม่ติดแล้วกูจับไม่ได้แน่นอนอู้ อู้อู้ สู้ตายสู้ตายแม่งมันไม่ติดด้วยไปไหนแล้ววะ เอาดิเอาดิ มามีอยู่หลายอันอยู่ เอามาเตรียมมาอยู่หลายอันอยู่ โอ้โหอย่าให้ก่อแตกนะก่อแตกตายนะ เดี๋ยว โอ้โห ทำไมอึดขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมอึดขนาดนี้ เฮ้ยแล้วไอ้ปืนกระบอกเมื่อวานไปไหนวะ ปืนลูกดอกยาพิษอะโอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่ซีอยู่ซี โอเคโอเค มันไม่ติดกับดักด้วยว่ะโอ้โหสุดยอดเลย โหดไหวลิงเยอะเลยว่ะ ถ้าสลบมันน่าจะขึ้นเยอะแล้วทำไม มันยังไม่หลับอีกวะ เดี๋ยวเอาอาวุธออกมาก่อน ตายเป็นตาย ตายเป็นตาย มา เลยมาเลยโอ้โห สุดยอดสุดยอด เลือดเราลงไปเยอะพอสมควรแล้วครับโอ้โหกับดักก็ใช้กับมึงไม่ได้30 ซีซี โอ้โห เหมือนจะไม่ไหวครับ โอ้โหโหดมาก ตายชัวร์เลยว่ะ กับดักใช้ไม่ได้ด้วยถ้ากับดักใช้ได้โอเค โอ้โหกระเด็น โอ้โหอย่าให้เกาะแตกนะอย่าแตกนะเกาะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยเมียบีด้วย ไอ้นกโอ้ยไอ้นกไอ้นี่มึง ทีเล็กก็โหดอยู่แล้ว พอหรือเปล่าวะ มันวิ่งโคตรไวเลย ไอ้ electronic pod ช่วยมันไม่ได้เลยเหรอช่วยให้มันหลับไม่ได้เลยเหรอโอ้โห เรียบร้อย yes sir โอ้โห นึกว่ากูจะต้องตายซะแล้ว ยาเขียวไม่มีด้วยเดี๋ยว อัด30 ซีซีไปเลยครับ ลืมเอายาเขียวมา เฮ้ยแต่ใน raptor เรามีอยู่ครับผมลืมไป เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปเอาที่ raptor ได้ โอเคครับเดี๋ยวไปเอายาเขียวที่ raptor ครับ raptor มีลืมไป มาเลยมาเลยเนื้อน่องมาด้วย โอเค เตรียมไว้แล้ว โอ้ยตื่นเต้นจนลืมนู่นลืมนี่ไปหมดเลยไอ้กับดักนี่ก็สรุปว่าใช้กับ ApexRex ไม่ได้เลยครับ30 ซีซีก็หลายลูกยังมี electronic pod อีกก็หลายอันนะครับผม กว่าจะหยุดไอทีเล็กตัวนี้ได้มหาศาลเลยค่าสลบ 13,000 กว่า ทิ้งไปเลยไม่ต้อง repair อะไรนั้นเกะกะ เฮ้อโหเสียดายของใช้กับลิงได้แต่ใช้กับ Apex T-Rex ไม่ได้อะ ไม่น่าเชื่อเลย ไหนลองเอาปืนนี้ยิงไอ้นกดูดิกี่ทีหลับ กี่ทีวะ ดูกันดิมาดูกัน อุ้ยล่วงเลยล่วงเลย อุ้ยเลเวล744เลยโอ้โห จับดิจับดิยาเขียวมีอ่ะจับดิ จับ2ตัวเลยจับคู่เลยครับ แต่ตัวนี้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราเอาทีเล็กไว้ก่อนทีเล็กจับยากมากแล้วก็หายากมากด้วยครับ ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆวันนี้ถือว่าฟุกทีเดียวที่เกาะผมไม่แตก เกาะผมแตกยังไงก็ตายครับ มันกัดทีเดียวตายเลยครับถ้าเกาะแตกนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเกาะเหลือเท่าไหร่นี่ครับเกาะเหลืออย่างละนิดเท่านั้นเองเกือบจะแตก พลังป้องกันเกาะแต่ละชิ้นก็ประมาณ600นะครับผมถ้าเป็นเกาะธรรมดาก็โดนกัดทีเดียวแตกไปแล้ว น่าจะรอนานหน่อยนะครับวันนี้ นี่จัดการในพวกนี้ก่อนเลย กับดักนี่เดี๋ยวเราเก็บไปด้วยดีกว่าเสียดายนะครับ ตอนนี้ผมก็รอให้ชีเล็กมันหิวก่อนครับจะได้ยัดอาหารทีเดียวเลยจะได้เต็มเลยนะครับผม เก็บกับดักก่อนใช้ไม่ได้ ไอ้นี่คือทีเล็ก พันเอเปกตัวที่2ที่ผมเจอนะตัวแรกมันโดนคาโน่ฆ่าตายครับ ผมจับไม่ได้ยิงไปหลายดอกมากตอนนั้นผมยังไม่ได้ลงมอด30 cc ไงค่อนข้างจะสู้ยากมาก แต่ตอนนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปบ้านแล้วก็เตรียมที่ขี่ เพื่อที่จะได้ขี่มันไปเวลเลยนะครับทีเดียวเลยแล้วก็ รอมันหิวด้วย เอาละครับตอนนี้น่าจะได้เวลาที่จะยัดแล้วเพราะว่าค่าหิวมันลงมาประมาณ800แล้วนะครับผม น่าจะโอเคอยู่ เป็นไงบ้างเอ่ย โอ้โหขึ้นรัวๆ ขึ้นรัวๆเหลืออีกนิดเดียวครับ Taming Effect มันลดไปพอสมควรเพราะเมื่อกี้ผมเอาปืน30 cc ยิงนะตอนที่ มันล้มครั้งแรกนะครับกันมันตื่นไม่เป็นไร เหลืออีกครั้งเดียวครับ ไม่น่าจะเกิน5นาที สรุปแล้วน่าจะจับตัวนี้ได้ก่อนอาเจนนะเพราะว่าอาเจนมันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้มันกินไปแค่2ครั้งเท่านั้นเองมั้ง กินไปครั้งเดียวเองเหรอ แต่ตัวนี้ taming ขึ้น 99.9% ทำไมตัวนี้มันขึ้นน้อยจังวะอ๋อเลเวลมันตั้ง700เนี่ยมันก็เลยขึ้นน้อย เดี๋ยวรอ T-Rex แป๊บ T-Rex จะได้แล้วอีกนิดเดียว ตามหามานานแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาเจอวันที่เราจะมาจับคาโน่ สรุปแล้วคาโน่โดนแดกไปแล้วมั้ง <laughs> ไม่เห็นมีเลยแต่เมื่อเช้าผมวิ่งมาผมเจออยู่นะ แต่ว่าไอ Apex T-Rex เนี่ยเมื่อเช้าไม่มีมี Apex Carno สีฟ้าอยู่ทางด้านนู้นน่ะ แต่ปรากฏว่ามาถึงไม่มี สรุปก็คือโดนไอ้สองตัวนี้กินไปแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ยังไม่ได้อีกอะเนี่ย ได้ยังได้ยังยาเขียวไม่ต้องยัด yes ลาแล้วครับ ApexRex โอ้โห เป็นไงบ้างเอ่ย ตอนจับเสร็จเลเวล 421 นะครับ เดี๋ยวใส่ที่ขี่เลยแล้วกัน status ตอนนี้มีเลือด 5,250 stamina 1,624 น้ำหนัก 2,324 damage 236 นะครับ movement 121% ว้าว โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวผมต้องปรับ raptor เป็น Natural ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายครับ เอาละเรียบร้อย โอเค ตอนนี้พร้อมลุยแล้ว ไอ Apex T-Rex ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ตัวสีเขียวอะจัดการมันก่อนเลย นั่นไง อยู่ข้างล่างนั่น โอ้โห นั่นไงเจอแล้วครับ Apex Carno เอาไงดีอะจะเก็บไว้หรือยังไงดี เรียบร้อย จะเอายังไงดีเอ่ย แต่ผมว่าถึงผมไม่ฆ่ามันนะมันก็ต้องโดน T-Rex ตัวนั้นฆ่าอยู่แล้ว ฆ่ามันไปเลยฆ่ามันไปเลย นี่ไง เฮ้ย มันยังไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไว้ เดี๋ยวมันไว้ เดี๋ยวมันไว้นะครับ เดี๋ยว up speed ก่อนจะได้วิ่งไวๆ ลองดูดิ เอาสัก170ก่อน โอเค ไวขึ้นมากแล้ว damage สัก800นะครับ speed เอา200ก่อน แล้วก็เลือด 20,000 stamina 2,000 โอเค ลองเท่านี้ดูก่อนนะครับ ลองแค่นี้ดูก่อน ค่อยๆขึ้น ขี้อ้าวขี้โชว์ไป ลุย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  ตอนนี้เลือดก็ยังเลือดก็ยังไม่ฟื้น อันนี้ T-Rex ใคร ขอแจมด้วย ขอแจมด้วยอี Red Devil ตายไปดิ ฆ่าแม่งเลย ยืนเกะกะขวางทาง อีหูกันไป โอ้โห โหดสุดๆ ใครจะสู้ได้อะอย่างเงี้ย อย่างนี้ต้องไปถล่มเมกาแล้วโหดขนาดเนี้ย มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย ตายหมด ตายหมด กระจอกมาก โอ้โห อย่างโหด ไม่ว่าจะเป็น stamina speed ได้หมดครับ ความแข็งแกร่งเลือด ครบสูตร Damage ตอนนี้เอา 1,500 ก่อนแล้วก็ speed สัก280เป็นไงบ้าง โอ้โหรัวๆครับรัวๆวิ่งรัวๆซอยทีๆอย่างนี้มันต้องปะทะพวกกอริลล่าพวกโดโดเล็กแล้วเนี่ยโหดขนาดเนี้ยกัดไปดิกัดไปดิเรียบร้อยเลเวลเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ครับ แต่ลงน้ำจะช้าไปหน่อยข้อเสียน่าจะอยู่ในน้ำแหละ ตอนนี้เรายังขาดสไปโนเทพอยู่สไปโนนี่มันน่าจะได้ทั้งบนบกและในน้ำเพราะมันไวหมดนะครับ นี่นั่นไง เล็กเลเวลเท่าไหร่ไอพันกระจอกมานี่เลยมึง มานี่เลยเลเวล12กระจอกตายไปดิ เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โหตายหมดตายหมด นี่กันเลือดเรายังไม่เต็มเลยนะเนี่ยเลือดเราเหลือแค่ 20% เองนะครับตอนนี้ stamina เราตอนนี้จะหมดแล้ว up stamina สัก 3,000 แล้วกัน จะได้วิ่งกันยาวๆ speed 300โอเคตอนนี้เลเวล480แล้วครับ ที่เหลือก็ damage อย่างเดียวเลย เพราะ status ของผมตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้แล้วล่ะตัวก็ใหญ่มหึมามาก สไปโนตัวเล็กไปเลยครับเจอผมตีทีเดียวจอด เรียบร้อย ApexRex อย่างโหด ตายหมด ยาวเลยครับผม เวลเต็มยังเอ่ย เวลเต็มแล้วโอ้โหทำไมเวลตัวนี้เต็มไวจังวะ คือเมื่อวานที่ผมเลิกไปอ่ะ raptor ยังเลเวลไม่เต็มนะครับ เวลเต็มแล้วก็ไม่เป็นไรเราบู๊ต่อดิบู๊ต่อดิกำลังมันน่ะอย่าให้ขาดตอน อย่าให้ขาดตอนทำไมล่ะลุยต่อเลย มาลุยต่อ นี่สามคงสามเขามึงตายหมด ตายหมด ล้างบางไดโนเสาร์วันเนี้ย สุดยอด บทสับรัสเซีย ถล่มไปดิขี่ด้วยมาถล่มถล่ม ขึ้นด้านบนมั่งขึ้นด้านบนมั่งด้านล่างเละหมดแล้วด้านล่างไม่มีตัวอะไรให้กัดแล้วลุยต่อ ฆ่าแม่งให้หมด หมูหมากาไก่เป็ดผู้หญิงคนแก่กูฆ่าหมดเอ้ยตาย ตายตายข้างบนเหมือนจะมีเงาเพสเซลเล็กเหรอเล็กเหรอเรียบร้อย ตายไอ้คาโน่ตัวนั้นยังอยู่แต่มันเดินลงไปข้างล่างเดี๋ยวค่อยจับ part หน้าครับ พอดีมาเจอ Apex T-Rex เราต้องเอา Apex T-Rex ก่อน ถ้าทางคาโน่ตัวนั้นจะโหดใช่ย่อยเพราะเมื่อกี้มันกัดกับ Apex T-Rex Apex T-Rex เลือดออกเลยนะไม่น่าเชื่อ อ้าว Alpha Raptor เตรียมตัวตายคำรามก่อนแล้วค่อยฆ่าตายเรียบร้อยจอดไปเลย โอ้โหไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงครับ เทพแห่งสงคราม ApexRex ยอดมากตายหมดตายหมด ฆ่าไปดิฆ่าไปดิ พี่ไดโนเสาร์อาจจะเกิดไม่ทันก็ได้เนี่ยโดนผมฆ่าตายแบบเนี้ย โอ้โห เจอท้ายพันสวยมากครับ สวยมากๆตัวนี้บอกเลย เลเวล664โอ้โห เอาดิเดี๋ยวค่อยว่างๆผมค่อยมาจับ ตอนนี้ไดโนเสาร์ของผมที่เคยจับไว้พัน Apex อะ มันหายหมดแล้วเพราะว่าผมมาเล่นมิยาบินะครับ เดี๋ยวผมจะสะสมไดโนเสาร์พัน Apex ใหม่หมดเลย เอาให้โหดกว่าเดิมนะครับผม ลุยเข้าไปลุยเข้าไปลุยเข้าไปตีฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ตอนนี้เราน่าจะโหดมากแล้วครับคิดว่าน่าจะได้เวลาที่จะลุยกับพวก Alpha Rex พวกนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวสไปโนบริเวณนี้ผมขอฆ่าก่อน มาเลย มาเลยเข้ามาโอ้โหตัวนี้อึดว่ะเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ยังโหดเลยเป็นสไปโนผมน่าจะเลือดเป็นหมื่นครับ เรียบร้อยตายไปแล้ว เฮ้ยโดนลุมโดนลุม โอ้โหโหดมากโหดมากโหดมาก กัดแรงมากครับผมตัวนี้ คือจะบอกเลยว่าไดโนเสาร์ที่ เป็นไดโนเสาร์ของผมนะครับที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย โหดทุกตัวครับผม damage มหาศาล น่าจะเป็น damage หลักหมื่นนะ ไดโนเสาร์ของผมอะไอพวกตัวธรรมดาพวกนี้ไม่น่าจะทำอะไรผมได้ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอพักฟื้นให้เลือดผมเต็มก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกับพวก Alpha Rex ดีกว่าเพื่อความสะใจนะครับผม เอาละครับผมทีนี้ก็ลุยกับ Alpha Rex ต่อเลยครับ ตัวเดียวไม่พอแล้วต้อง2ตัวแล้วครับผม ระดับโหดขนาด ApexRex ของเรานี่ต้องเจอ2รุม1เท่านั้น เข้ามาเลยเข้ามาขนาดไซส์พอๆกันครับเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาลุมเลยเข้ามา โอ้โหกัดเราเสียเยอะเหมือนกันเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา โดนกูกัดกระเด็นละ รู้สึกว่าเราจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับโอ้โหสูสีสูสี คือถ้าตัวนี้เราสู้ได้สบายอยู่แล้วแต่ว่า2ตัวนี้ถือว่าสูสีนะครับ โอ้โห โหใช้ได้โหใช้ได้เลย มาเข้ามา ตายเป็นตายว่าเลือดเราเหลือครึ่งเดียวแล้ววะโอ้โหสู้ได้หรือเปล่าวะ มึงกูตายเว้ยกูตาย ตาย โอ้โหสูสีมากครับเป็นการต่อสู้ที่สูสี แต่ถ้าตัวเดียวนี่เราชนะสบายแต่2ตัวนี่ถือว่าสูสีไอตัวนั้นจะหนีอย่าหนีอย่าหนีกูไม่ให้มึงหนีแม้แต่ตัวเดียวตายไปหนึ่งแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหสุดยอด
ว้าว
กว่าเราจะชนะได้รอแร่ครับบอกได้เลยว่ารอแร่ แต่ไงเราก็โหดกว่าเราคือ ApexRex เรียบร้อยชัยชนะเป็นของเรา โอเค ฟ้าสว่างพอดีเลย เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ